ไอ้บอย ไอ้บอย ไอ้แกงหน่อไม้มาส่ง
เอามาสิดีแท้หั่น บ่ทันได้กินแล้วพุ้น เอาไปไว้ ตั้งไว้พุ้นซะก่อน
เอามาส่งยังยาก ให้ไปส่งหม่องหั้นหม่องนี้อยู่
เอา ได้หน่อไม้มาแต่ไส
โอ้ย ไปหามามื้อนี้ล่ะ ป๊าด ขามันหน่วยใหญ่แท้อ้าย
มาแฟนเพจส่งมาเนาะ
โอ้ย เป็นตาบ่ายข้าวแซ่บแท้
บ่ายมันก็บ่าย ทำไมผู้ใดสิไปแพงแต่มื้อหึง
โอ้ย พอดีล่ะสิบ่ายข้าว
บ่ได้เป็นแพงของอยู่ของกินดิ
โอ้ย กล่องนี่มีบ่ข้าว
นั่นล่ะ ก็มีสองกล่องเท่านั้นล่ะข้าว
กล่องใดล่ะ
บ่เคยแพงเด้อ แนวอยู่แนวกิน ไผอยากกินหยังก็กินโลดพุ้น บ่อึดบ่อยาก แนวอยู่แนวกิน
บอกคือหลาย
ผู้ใดสิได้ไปแพงแต่มื้อหึง กับลูกกับหลานบ่เคยแพงดอก
ป๊าด หน่วยใหญ่เป็นตาแซ่บคักเนาะมึงแม่ เจ้าคือบ่กิน
จังว่ากูสิหลอนไว้นี่ล่ะ
ก็สิได้หลอน
เอาก็หลอนไว้แล้วเนาะ
ป๊าด อ้าย เจ้าจะได้ เจ้าคือมาบักขามหวาน มันคือสม สมเนื้อไปอยู่
ไล่กูแตก ผู้ใดสิได้ว่าบักขามหวานแต่มื้อหึง
เอ้า
มึงมามึงกินโลด กูบ่ทันได้ว่าบักขามหวานบ่หวานจักเม็ดอยู่เว้ย
โอ้ย ก็ว่าสิบ่ายข้าวซะล่ะ เอาอ้าย เอากินต่อ
เนี่ย
เออ สมคักสมเนี่ย
เจ้าของมาสวดลวดกินโลด ผู้ใดพาบักขามส้มไว้เขา
โอ้ เจ้าคือมาบอกข่อยซั่น
กูสิได้บอกมึงแต่มื้อหึง มึงว่ามึงอยากเป็นตาแซ่บ มึงค้ำเข่าใส่โลด ยัดใส่โลดเนาะ กูก็บ่ทันได้บอกว่าบักขามส้มเนาะ
เจ้าคือมาบอกข่อย ข่อยก็ว่าเป็นหวาน หนูก็รู้ใส่แล้วเนาะ หน่วยก็เป็นตาแซ่บมั่งแน่ เบลอไปเลย